สวัสดีค่ะ แฟนๆ รายการ Pet Lover by Jerhigh จำกันได้ไหมว่าเสียงนี้เป็นเสียงของใคร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักใช่แล้วล่ะค่ะ นี่คือเสียงของน้องวาซาบิคนสวยนั่นเองค่ะ สัปดาห์ที่แล้ว พี่ลูกโป่งบอกว่านอกจากอาชีพนักร้องแล้ว มีอีกหนึ่งอาชีพที่พี่ลูกโป่งอยากทำนั่นก็คืออาชีพผู้ช่วยสัตวแพทย์ วันนี้พี่ลูกโป่งจะได้ลองมาเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะลูกโป่งก็อยู่ภายในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็สังเกตเห็นได้ว่านะคะจะมีนะคะผู้ที่มารับบริการได้มากมายนะคะมันจะเป็นน้องหมาเยอะแยะหลากหลายสายพันธุ์นะคะลูกโป่งอยากจะแอบไปสัมภาษณ์นิดนึงดีกว่าว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้สถานที่นี้ค่ะน้องหมาวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าคะมาหาคุณหมอ
คือไม่ทานอาหารมาประมาณ2 วันแล้ว
น้องหมานี่เขาเป็นอะไรคะทำไมถึงมารักษาวันนี้ พยาธิเม็ดเลือดกี่ขวบแล้วเหรอคะตอนนี้โอ้10 ขวบแล้วยังไงก็ขอให้หายไวๆนะคะสวัสดีค่ะรบกวนหน่อยได้ไหมคะน้องหมาเป็นอะไรหรือเปล่าคะวันนี้มา
เห็บมันเยอะ
เห็บเยอะไม่ทราบว่าพาอะไรมารักษาคะขอดูได้ไหมคะ ฮะ ที่นี่รักษาปลาหางนกยูงได้ด้วยเหรอคะ
ครับอันนี้ตัวนี้มาริโอตัวนี้โดม ตัวนี้ตัวเมีย
มาริโอกับโดม
ไหนนะครับ ตัวเมียพัชราภาครับใช่
แล้วคือยังไงคะเขาดูซึมหรือว่า
มันซึมๆอะครับไม่ค่อยเล่นกับผมปกติทำอย่างเงี้ยมันจะ มาหาตีลังกา
มันจะมา แล้วเวลาคุณหมอเขาตรวจเขาจะตรวจยังไงอะคะ
หยอดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับดูอาการ
หยอดน้ำดูอาการอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบใส่เกลือเข้าไปแล้วมันก็ดิ้นอย่างนี้แสดงว่าโอเคอะไรเงี้ยเหรอคะ
อืม อืม
ถ้าเกิดมันไม่คือก็ใส่น้ำแดงเงี้ยป่ะคะ
ตายแล้วครับ
และนี่นะคะก็เป็นพี่ๆทีมงานของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมาล้อเล่นกับพี่ลูกโป่งว่าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงค่ะ
เขาเป็นทีม หนูก็แบบพี่ไม่ใช่หรออะไรเงี้ยแหมอำ แหม อย่างที่เกริ่นไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะว่าลูกโป่งเนี่ยมีความฝันอีกหนึ่งอย่างว่าอยากจะเป็นนะคะผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะวันนี้เนี่ยอยากจะมาทำความฝันให้เป็นจริงนะคะก็เลยมาที่นี่นะคะพร้อมกับน้องหมานะคะของลูกโป่งนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องรบกวนนิดนึงนะคะวันนี้อยากจะมาหาความรู้จากคุณหมอนิดนึงในการเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะไม่เคยมีประสบการณ์อย่างลูกโป่งเลยเนี่ยนะคะถ้าเกิดเริ่มแรกเลยเนี่ยเราควรทำยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือเริ่มแรกเนี่ยก็อาจจะต้อง train การเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะก็จะใช้เวลาประมาณ1วัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
หนึ่งวันเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ธรรมดานะคะไม่ใช่ว่าเราปุ๊บปั๊บเดินเข้ามาแล้วจะทำได้เลยนะคะแล้วไม่ทราบว่าอันนี้คืออะไรคะคุณหมอ
ค่ะ ต้อง เริ่มแรกก็คือต้องให้ใส่เสื้อก่อน
อ๋อต้องมียูนิฟอร์มนะคะเราไม่ได้ล้อเล่นนะคะเราเป็นเรื่องที่เป็นจริงจังนะคะเราต้องใส่ก่อนค่ะโอเคค่ะห้ามดูค่ะโป๊ไปแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณสมบัติของผู้ช่วยสัตวแพทย์ที่คิดว่าสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือความเป็นคนรักสัตว์ ก็คือจะต้องเอาใจใส่ในเรื่องของทั้งความสะอาด แล้วก็สุขภาพ แล้วก็ความเป็นอยู่ของสัตว์อะค่ะ เพราะว่าการที่เขาเจ็บป่วยแล้วมาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็อยากให้เขารู้สึกสบายที่สุด
ต้องเป็นคนมีความเมตตาต่อสัตว์ พอเห็นสัตว์ก็คือต้องพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือตลอดเวลา มีความรับผิดชอบในงานที่ของตัวเองเวลาหมอสั่งอะไรหรือทำแผนอะไรให้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องทำตามแผนได้อย่างถูกต้อง
ค่ะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะคุณหมอพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะค่ะ
โอเคงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
งานแรกก็คือจะเป็นเรื่องวัดไข้นะคะก็คือเพื่อเช็คอุณหภูมิร่างกายของสุนัขนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องดูก่อนนะคะในประหลอดเนี่ยมันก็คือจะมีขีดอยู่ก่อนอื่นเราก็คือต้องสะบัดแรงๆพอสมควรนะคะเพื่อให้ขีดตรงเนี้ยมันตกลงมาเสร็จแล้วก็คือพอลงแล้วนะคะเราก็คือ
สะบัด โอเค
วัดไข้สุนัข
เดี๋ยวนะหนูก็พยายามมองว่า <laughs> โอ้โห ยืนหน้ายืนตาดีนักโดนซะเลยคือลูกบอลสังเกตว่าทุกครั้งเนี่ยนะคะที่มาหาคุณหมอเนี่ยทำไมต้องวัดไข้ก่อนเป็นอย่างแรกเลยอะคะ
เห็นขีดไหมเอ่ย เขาก็คือเป็นตัวแทนของสุขภาพทั่วไปอะค่ะเช่นถ้าอุณหภูมิสุนัขปกติก็คือเบื้องต้นก็ยังบอกได้ว่าไม่มีการอักเสบไม่มีการติดเชื้อ
อ๋อ ค่ะ ก็คือเป็นการเช็คอย่างแรกเลยพร้อมไหมลูก
ใช่ค่ะอย่างแรก <laughs>
หน้าตาดูแบบ ไม่ ไม่อยากจะทำฉัน มีจะทำเบาๆเคยทำให้น้องแล้วไงตอนน้องท้องอะลูก
นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ที่ ที่วัดนั่นไง
แล้วก็แนบไปกับผนังลำไส้ใหญ่ด้านบนแตะด้านบนนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ประมาณ1 นาที
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเป็นน้องหมาตัวใหญ่อะค่ะแล้วถ้าเกิดเขาไม่ยอมอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่ได้เจ็บป่วยหรือว่าไม่
ค่ะ
ต้องการตรวจอะไรมากก็อาจจะข้ามไป
ก็โอเคแล้วขั้นตอนต่อไปมีอะไรคะคุณหมอ
ป้อนยาค่ะ
ป้อนยาแล้วอย่างนี้เขาไม่เป็นไรเลยไงจะป้อนอะไรอะคะคุณหมอ
ค่ะ เดี๋ยวให้ป้อนน้ำเปล่าค่ะ
อ๋อค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะเป็นการป้อนยาใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะเป็นการป้อนยา
ค่ะ
ก็จะอันแรกจะเป็นป้อนยาน้ำก่อน
ค่ะยาน้ำ
นะคะ ค่ะก็
หนูก็เลยเลือกตัวที่มีความน่าจะเป็นที่สุดก็คือในการที่จะบริโภคอะไรง่ายที่สุดก็เลยเลือกตัวนี้ <laughs> เจนนิเฟอร์ค่ะ
ค่ะวิธีป้อนยาน้ำนะคะก็คือต้องเชิดหน้าเขาขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็
ค่ะ อ่าเชิดลูกเชิด สวย
ป้อนด้านข้างนะคะห้ามฉีดตรงๆด้านหน้านะคะเพราะว่าจะเข้าหลอดลมได้นะคะแล้วเขาจะสำลักนะคะก็
ค่ะ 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 ล็อกคอโอนั่นแน่โอเก่ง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 โอเค
เนี่ยค่ะฉีดป้อนแล้วก็ค่อยๆให้เขากลืนนะคะ ต่อไป ให้ลองทำดูใช่ค่ะ
ให้หนูทำใช่ไหมคะคุณหมออันนี้หนูน่าจะทำได้ค่ะเพราะว่า
ทำบ่อยนะ
ทำบ่อยก็คือเวลาแบบเรื่องมากแล้วก็ ซัดเข้าไป
นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
นี่โอ้โหสุดยอดไปเลย
ค่ะ
โอเคต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ต่อไปเป็นการป้อนยาเม็ดนะคะป้อนยาเม็ดเนี่ยก็คือจะต้องอ้าปากสุนัขขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ใช้มือข้างหนึ่งล็อกตรง
โอ้ย
ล็อกตรงกรามไว้แล้วก็ ใช้เป็นยา
ค่ะ
ป้อนเข้าไปที่โคนลิ้น
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก กลืนลูกกลืนอึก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  กลืนกลืนกลืนเออ
ก็เดี๋ยวการตัดเล็บเนี่ยให้ดูนิดนึงนะคะว่าในสุนัขเนี่ยเขาจะมีโคนเล็บ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในโคนเล็บเนี่ยยังจะมีเส้นเลือด
อืม
แล้วก็เส้นประสาทมาเลี้ยงนะคะ
ต้องระวัง
เราต้องหลีกเลี่ยงตำแหน่งนี้นะคะแล้วก็เวลาการตัดเนี่ยก็คืออยากจะให้ตัด
ค่ะ
หันใบมีดนะคะตัดจากด้านบนลงด้านล่าง
ค่ะ เดี๋ยวลูกโป่งขอเป็นนิ้วนี้ค่ะที่มองถนัดที่สุด
ได้
อันนี้นะคะจะสังเกตชัดมากว่าเป็นมีเนื้อสีชมพูอยู่ข้างใน อย่านะลูก แน่ <laughs> เรียบร้อยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีการเสียเลือดนะคะปลอดภัย ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเป็นกระบวนการเกี่ยวกับการเช็ดหูแล้วก็เช็ดตาใช่ไหมคะ
ค่ะก็แนะนำว่าอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเช็ดหูนะคะก็คือต้องใช้ของสุนัข
ค่ะ เท่านั้น
เวลาทำความสะอาดเนี่ยก็คือแนะนำให้หยอด
เข้าไปในหูเลยเหรอคะ
ตัวใช่ค่ะ
คือแต่อย่าเข้าไปในรูหูใช่ไหมคะ
ต้องเข้าไปในรูหูเลยค่ะหยอดเข้าไปแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ใช่
สัก3 หยด สะบัดเอง
ยังไม่ถึงขั้นตอนเลย
ยังไม่ถึง
เราก็น
อ๋อนวดก่อน
วดตรงโคนหูเบาๆนะคะแล้วก็ปิดไว้แล้วก็ให้เขาสะบัด
<laughs> ปิดหู มันมีปิดหู
โอเค ให้เขาสะบัด
เก่งมากลูก
นะคะแล้วก็เราก็คือเช็ดแค่ส่วนเกิน
ค่ะที่ออกมา
ที่ออกมาใช่ก็การทำอย่างเงี้ยต้องทำซ้ำประมาณ 2-3 ครั้ง
อ๋อค่ะ
จนกระทั่งไม่ได้ขี้หูออกมา
โอเคค่ะมาคิวต่อไปแล้วค่ะไป standby อันนี้หนีเข้าอุ้ยเข้าไปแล้ว
โอ้
<laughs> หนูไม่เอาแล้วโอเคอันนี้เช็ดตาค่ะ
เช็ดตานะคะก็เหมือนกันก็คือก่อนเช็ดเนี่ยก็คือผู้ช่วยก็คือต้องดูให้หมอนะคะว่าขี้ตาเยอะเกินหรือเปล่าตาแดงหรือเปืล่าก็ก่อนอื่นก็คือต้องใช้สำลีเนี่ยชุบกับน้ำยาล้างตา
ค่ะ อ ม ค่ะ
ให้หมาดๆเช็ดบริเวณรอบๆก่อน
ค่ะ
ต้องให้สุนัขเขาหลับตานะคะก่อนที่เราจะเช็ดห้ามเปิดตาและเช็ดเด็ดขาด
ค่ะ คือเขาจะไม่แสบใช่ไหมคะน้ำยาล้างตาพวกนี้ค่ะ
ไม่แสบค่ะน้ำยาล้างตาไม่แสบถ้าสมมุติว่าเขามีขี้ตา
ค่ะ
อยู่ข้างในตาแล้ว ไม่สามารถเช็ดออกด้วยการเช็ดครั้งแรกนะคะก็คือ
ค่ะก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าต้องเปิดตาละทีนี้แล้วก็บีบ
อ๋อ จึ้งอ๋อหยกหยอดตาลูกอ๋อ
อย่างเงี้ย เหยาะเหมือนล้างเข้าไปข้างในอะค่ะแล้วก็ค่อย
ค่ะ ล้างอย่างจริงจัง
ใช่แล้วก็ค่อยเช็ดข้างนอกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ นี
โอเค่
โอ้โหอีกข้างหนึ่งลูกโอ้โหสุดยอดไปเลย แล้วก็เช็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผ้าจะประหลาดนิดนึงนะคะ
<laughs> ตัวเปียก
<laughs> มันเยอะมาก <laughs> เรียกว่าล้างหน้าค่ะไม่ใช่ล้างตา ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนี่แล้วค่ะ
ในแบบ
นายแบบผู้โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้นะคะ เพราะลูกโป่งจะต้องลงมือนะคะทำการอาบน้ำให้นะคะแล้วก็แต่ตอนนี้น้องเขากำลังกายภาพบำบัดนะคะแล้วก็ออกกำลังกายอยู่ในน้ำนะคะเป็นการเดินนะคะอยู่ในน้ำนี่ลูกโป่งก็แต่งตัวพร้อมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสำลีนะคะไว้ใส่ไปในหูเขาค่ะเปิดหูลูก
นึกว่าของกิน
ไม่ใช่ของกินลองดมดูก่อนไม่ใช่แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ
พี่ฉันจะกินอยู่
แน่ ใบหูใหญ่จริงๆคนละไซส์กับของหนูเลย โอเคค่ะก็ลูกโป่งก็ได้ผ่านกระบวนการฝึกนะคะทุกสิ่งอย่างนะคะต้องถามคุณหมอนิดนึงว่าโอเคไหมคะคุณหมอลูกโป่ง
โอเคค่ะ
จริงนะคะ
ค่ะค่ะแต่ว่ายังไงก็คือต้องลองดูกับพรุ่งนี้ดู
ค่ะ
ซึ่งเป็นเคสของลูกค้าจริงๆดู
ก็เอาเป็นว่าก็คิดว่าน่าจะพอไหวนะคะก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่ให้ความรู้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นพี่ลูกโป่งตั้งใจฝึกหนักขนาดนี้ น้องวาซาบิก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงแล้วสิคะคุณผู้ชม ว่าพี่ลูกโป่งจะเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ในวันพรุ่งนี้ได้หรือเปล่านะ คุณผู้ชมคอยเป็นกำลังใจให้พี่ลูกโป่งของน้องวาซาบิด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ พี่ลูกโป่ง
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะกับการฝึกนะคะอบรมการเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ของลูกโป่งนะคะวันนี้ก็ แหมเท่าที่เห็นนี่คือมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะกับการที่จะมาเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเจอของจริงแล้วค่ะก็ยังไงเอาใจช่วยลูกโป่งด้วยนะคะสู้ตายค่ะแปรลูกกลับบ้านพรุ่งนี้มาใหม่